บอกแล้วไงพ่อเปียพี่เจน
ครับ อีกครั้งกับศรชลจังหวัดชุมพรและศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลจังหวัดชุมพรร่วมกันอีกครั้งนะครับ ในช่วงที่เป็นช่วงฤดูปิดอ่าวของจังหวัดชุมพร และเป็นช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกที่สาม แต่ว่าเราก็ยังปฏิบัติงานด้วยความเข้มแข็งนะครับ เนื่องจากว่าทรัพยากรของชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งหลาย เราจำเป็นจะต้องอนุรักษ์ไว้ในภาพนี้ท่านจะเห็นว่าเป็นรูปของลอบพับหรือที่เรียกเราเรียกกันว่าไอ้โง่นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ทำลายสิ่งแวดล้อม หรือว่าเป็นสิ่งที่ทำการประมงแบบไม่ประนีประนอมกับธรรมชาตินะครับ ลักษณะของไอ้โง่หรือลอบพับนี่จะมีทางเข้าข้างๆนี้นะหลายๆทางสลับกันไปนะครับ เมื่อสัตว์น้ำเข้ามาใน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 ตัวลอบพับนี้จะทำให้ออกไม่ได้ และสุดท้ายก็จะทำให้ทรัพยากรสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือใหญ่เมื่อเข้าไปแล้วก็จะต้องถูกนำไปเป็นอาหารหรือถูกนำไปเป็นสินค้าโดยที่ยังไม่ถึงเวลาอันสมควรนะครับสำหรับเรื่องนี้ศรชลจังหวัดชุมพรก็ยังติดตามอย่างต่อเนื่องและยังทำการบ้านต่อไปตลอดที่เรายังจำเป็นต้องรักษาทรัพยากรของชาติเพื่อให้ยั่งยืนคู่กับประเทศไทยต่อไป